สวัสดีครับ ผมชื่อนายนนทิวัฒน์ ชาสูงเนิน รหัสนักศึกษา หกสี่ห้า สองสองสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สี่ โปรแกรม อี ที อาร์ สาม บี วันนี้ผมจะมารีวิวโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบเอ็ด ของผมเครื่องนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ใช้งานมาได้ประมาณ แปด เดือนนะครับ iPhone สิบเอ็ด ของผมเครื่องนี้มีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ความละเอียดของหน้าจอเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ หน่วยประมวลผลเป็นชิป เอ สิบสาม Bionic นะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น iOS สิบสาม นะครับ ความจุของตัวเครื่องนั้น ในส่วนของแรมอยู่ที่ สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก นะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัมนะครับ รองรับ สองจี สามจี และ สี่จี นะครับ ซี พี ยู อยู่ที่ สองจุดหกห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวของ iPhone สิบเอ็ด อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ มีให้เลือก ห้า สีนะครับ ได้แก่ สีเหลือง สีแดง สีดำ สีม่วง และสีขาวนะครับ กล้องหน้า Front Camera นะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง นะครับ ส่วนกล้องหลัง ซูม Optical สอง เท่านะครับ ซูมดิจิตอล ห้า ห้า เท่า รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ซึ่งกล้องตัวแรก เป็นกล้อง Front Camera มีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องตัวที่สอง เป็นกล้อง Ultra Wide มีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของด้านหลัง iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้จะเป็นกระจกนะครับ ส่วนข้างล่างของตัวเครื่องนะครับ ทางซ้ายจะเป็นลำโพงนะครับ ซึ่งเป็นลำโพงเดี่ยว ส่วนทางขวาจะเป็นไมค์นะครับ ส่วนตรงกลางจะเป็นช่องชาร์จแบต Lightning ซึ่งใช้ร่วมกันกับช่องเสียบหูฟังในช่องเดียวนะครับ iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้รองรับชาร์จแบบไร้สาย Wireless Charging นะครับ และรองรับระบบ Fast Charge สูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมได้ใช้งานมาในการเล่นเกมใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วไป ก็ถือว่าโอเคนะครับ รูปทรงของโทรศัพท์ก็ถือว่าหยิบจับได้สะดวกหรูหราทันสมัยนะครับ สีก็เป็นสีที่ดีนะครับ ดำด้านนะครับ ซึ่งผมก็ขอจบการนำเสนอและหรือการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ